สวัสดีแฟนเพจแล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2568 เป็นวันหยุดชิวๆแต่ว่าฝุ่นตลบอบอวนทั่วประเทศ ไม่เป็นไร เราก็อยู่บ้าน นั่งฟังคลิปที่มีประโยชน์มีสาระ ช่วงนี้เพื่อนๆก็จะมาบอกอ๋อฉันเกษียณแล้วนะ สำหรับ คนเกิดปี 2500 2507 2506 เกษียณแล้วนะเอ๊ะจะทำอะไรดี บางคนกำลังจะเกษียณ 2000 สำหรับคนเกิดปี 2508 ไม่ว่าคุณจะเกิด ยุคไหนเป็น baby boomer ปกติ baby boomer เขาก็จะตัดที่ปี 1964 2507 หลังจากนั้นก็เป็น Gen X Gen Y หรือจะเป็นอะไรก็ตามอยู่ Gen ไหน ไม่ว่าคุณอยู่ Gen ไหนคุณต้องรู้จักวางแผน ไม่ว่าจะเป็นวางแผนการเงิน วางแผนบัญชี วางแผนการตลาด วางแผนบริหารบุคคล วางแผนธุรกิจหรือแม้กระทั่งวางแผนในการดำเนินชีวิตตัวเอง ยกตัวอย่าง เอาอย่างนี้ ยกตัวอย่างตัวเองแล้วกัน ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบวางแผน โชคดีเป็นคนชอบวางแผน อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นนักการเงิน นักการเงินเนี่ยมักจะมองไปข้างหน้า แล้วก็โชคดีเหมือนกันนะมี background บัญชี ก็รู้จักที่จะมองประวัติศาสตร์หรือเหตุการณ์ในอดีต เพื่อที่ใช้เป็นเกณฑ์ในการมองไปข้างหน้า ตัวเองก็ ตอนอายุ 40 ก็วางแผนว่าฉันตั้งเป้าจะมี ทรัพย์สินทั้งหมด กี่บาท ตั้งเป้าไว้ พอผ่านมา เรา achieve goal แล้วก็อายุ 55 อุ้ยใกล้จะเกษียณแล้ว เราก็เตรียมแผนที่ว่าเอ๊ะทรัพย์สินที่มีมัน generate income ไหม พยายามที่จะทำให้มัน generate income ให้ได้ จริงๆแล้ว ตอนอายุ 40 ก็ทยอยหาทรัพย์สินประเภทนี้มาเรื่อยๆ ที่มัน generate เป็นลักษณะเป็น recurring income คือให้ cash flow เข้ามาตลอดระยะเวลา อย่าไปคิด อันนี้จะ คิดไม่เหมือนคนรุ่นก่อนนิดหนึ่งที่ซื้อ ทรัพย์สินที่เก็บไว้เดี๋ยวเอาขายตอนที่ต้องการ เพราะทรัพย์สินมันจะราคามันคงจะขึ้นขึ้นขึ้นไป อันนี้ก็เป็นความคิดหนึ่ง แต่โดยส่วนตัวนั้นชอบทรัพย์สินที่ ไม่ต้องรอให้เมื่อต้องการใช้ แต่ให้เราให้ผลตอบแทนเลย ก็ เราก็จะมาคุยกันในรายละเอียด อาจจะ จัดคอร์สอบรม คงไม่เกินเดือนมีนาคมนี้คงได้จัดสักที เพื่อ ให้ลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าตรวจสอบบัญชีทำบัญชีปรึกษาทางด้านธุรกิจต่างๆก็ รวมถึงแฟนเพจก็จะได้ ราคาพิเศษนะ ก็ถือว่าเป็นการขอบคุณที่ follow เพจนี้ อาทีนี้เรามาวกกันว่าหลังจากที่เรามี achieve goal แล้วได้ทรัพย์สิน มูลค่าเท่านี้ ต่อมา55เริ่มแพลนตัวเองว่าเราจะเกษียณอายุโดยมีรายได้เข้ามาอย่างไร พอมาอายุ60เกษียณแล้วเรามีรายได้เข้ามามี cash flow เข้ามาแล้ว สักพักเราก็ต้องเตรียมตัวว่าเราจะตายอย่างไร อ๋อ ไม่ได้ดราม่า เพราะคนต้องตายจริงไหม ตายช้าตายเร็ว จะตาย65ตาย75ตาย85ตาย95ก็คือตาย ดังนั้นการวางแผนมันก็ควรจะต้องมีระยะสั้นกลางและก็ยาวเพราะไม่มีใครทราบว่าตัวเองจะเสียชีวิตเมื่อไหร่ถูกไหมแต่แน่ๆคือ ต้องไปแน่ๆตรงนี้เป็นเรื่องของการวางแผนล้วนๆไม่ว่าคุณจะวางแผน เพื่อองค์กรวางแผนเพื่อหน่วยงาน แต่อย่าลืมวางแผนเพื่อตัวเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน ในคลิปต่อๆไปรวมถึงหรืออาจจะจัดเป็นคอร์สสัมมนาหรืออบรม เป็นกลุ่มเล็กๆนะ เพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าแล้วก็แฟนเพจที่กรุณา follow แล้วก็คลิกไลค์ สำหรับวันนี้ก็มาคุย ก่อนตรุษจีนแล้วก็หวังว่าปีใหม่นี้และตลอดไปทั้งปีทุกท่านก็จะ มีความสุขกายสบายใจอันนี้จะไม่เคยใช้บอกว่าท่านจะได้รวยเพราะบางครั้งความรวยความมีเงินมันไม่ อาจสร้างความสุขได้ ก็มักจะอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจเสมอ ส่วนเงินอาจจะเป็นเครื่องมือ ที่มาสร้างความสุขได้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป